ก็พูดไม่ออก ได้แต่บอกกลับไปว่า ไม่เป็นไรแม่นกฟอกไตอยู่ รักษาตัว ยังไม่มีเวลาโทรหาแม่นะ คือไม่กล้าบอกว่านกเนี่ย
ดื่มอีกแก้วหมดอีกแก้วยกอีกแก้วหมดไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
หมดแก้วน้องพี่
เขาไม่ยอมบอกใครเลยว่าเขาเป็นโควิด เขาก็ยังคงบอกทุกคนว่าเขาสบายดีเขาโอเคช่วยรบกวนดูแล
แม่เอาเทให้
หาข้าวหาน้ำให้แม่หน่อยเขาก็ยังคงโทรหาคุณแม่เขาทุกๆวัน
ระวังเมานะนี่มันเข้มมากเลยนะแม่
โทรมาเช้าโทรมาเย็น
โอ้โหย
ไม่พูดเลยทุกวัน
แม่เป็นไงโน่นนี่นั่น
เมา
จนวันที่ 21 ทางโรงพยาบาลติดต่อเจ้าของบ้านเช่าแจ้งว่าได้เสียชีวิตลงจากการติดเชื้อโควิด
ไอ้ายเมาเว้ย
ทันทีที่ทราบปุ๊บเขาก็ต้องพยายามติดต่อหาญาติแต่คุยเรียนตามตรงว่านกไม่มีญาติ
เมา เมา
แล้วพอดีบัตรประชาชนของนกอะ
ยาแม่คนหน่อยมัน
ดันเป็นที่อยู่ของบ้านเพื่อนสมัยเรียน
เมา
เมา
มัธยมปลายด้วยกัน
เมา
พี่เจ้าของบ้านที่ชื่อพี่สมศักดิ์ก็เลยไปตา
เมายา
เมายา
มหา ซึ่งเราทราบข่าวในวันพฤหัสที่
เออ เมาเมา มันมียาข้างๆแม่ติดหน่อย ตัวยามันข้างแก้วอะเมาไหม
เมา เมา เมาแล้วเมาเมาเมา
อันนี้เมาดิบอะป่ะ พอยัง
อะไร
ฮะ
เอาน้ำกินแต่เปล่า
นี่นี่น้ำเหรอ เดี๋ยวในแก้วอ่ะเออ ตบด้วยน้ำแม่เดี๋ยวมันเมาไม่ได้นะ เพราะว่าเหล้ามันแรง
อืม
อ่ะพอแล้ว โอ้ยตัวเอียงเลย โอ้โหคอเอียงเลยอ่า
เอ๊ะแม่ฝันว่าอะไรวะ
ว่า
นึกไม่ออก เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ป๋าว่าฟังอีซ่อมไอ้บูรณาการรถอะทำปุ๊บบอกบอกว่าผมไปสมัครงานทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย เออที่ซ่อมซ่อมรถเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ย เปลี่ยนดัดแปลงรถอ่ะอ๋อต้องไปจัดการอะไรโอ้ยร้านเลินโอ้โหต้องไปทำใหม่หมดเลยอะทำงานในฝันก็ยังทำงานอยู่เลย
เหรอ อืม
อืมวิเจ๊ป๋องมาแล้ว